ก็สวัสดีกันด้วยนะครับ วันนี้ผมมาสอนลง Minecraft Texture Pack นะฮะ ก็ เซิร์ฟที่ผมเคยโปรโมทไป เมื่อวานเนาะ เนี่ยคุณเข้ามาเดินเดินมาครับเหยียบตรงนี้เลยนะ ตรงนี้นะ เหยียบไปปุ๊บเว็บก็จะขึ้นมา นี้ ตรงนี้เนี่ย คลิกไปเลยนะฮะนี่ คำว่าใช่นะครับกดคำว่าใช่ ปุ๊บ เฮ้ยเดี๋ยว เดี๋ยวนะแป๊บนึง มันค้างแล้วนะขอตัดคลิปสักครู่ <coughs> มาคุณเกี่ยวกดที่เว็บนั้นก็จะขึ้นไปเป็นหน้านี้เลยนะ แล้วคุณกดตรงนี้กดดาวน์โหลดนะฮะ กดดาวน์โหลดไปเลยนะฮะ อันนี้ขึ้นมาก็ปิดไปปิดไป ปิดไปหมดให้หมดเลย นี่ขึ้นมาเป็นนี้กดตกลงนะฮะตกลง ฟึบ แล้วมันก็จะมาโหลดตรงนี้ตรงนี้คือตรงดาวน์โหลดนะ เดี๋ยวผมจะตัดคลิปไปสักครู่ตอนนั้นมันเสร็จแล้วนะฮะก็จะได้ไม่เป็นการเสียเวลานะฮะ ครับนี่ก็เสร็จแล้วนะฮะมันก็จะเด้งมาอย่างนี้ฮะให้คุณออกไปก่อนเลยนะฮะ แล้วกดที่ตรงนี้นะฮะ อันนี้คลิกค้างนะคลิกค้างแล้วล่างมาข้างหน้าจอ ข้างนอกอ่ะ เอ้ยแหลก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 ออกมายังเอ่ย นี่ฮะออกมาแล้วนะฮะมันอยู่นี้นะฮะ แล้วก็ Minecraft นะครับ เราเลือกนะฮะไปที่ตัวเลือกตัวเลือก Resource Pack นะฮะ Resource Pack กดตรงนี้ครับเปิด Resource Pack นะฮะ กดสิกด มันก็จะขึ้นมาเป็นตรงเนี้ย หน้าจอเนี้ย ให้คุณกดเนี่ยคลิกค้างลากไปใส่ แต่ตอนเนี้ยผมใส่ไปแล้ว ผมก็เลยไม่ใส่ นะ เสร็จปุ๊บ คุณกากบาททิ้งไปเลยถ้าคุณใส่เสร็จแล้ว อ้าวค้างค้างค้างฮัลโหล ค้าง แป๊บนึงนะฮะในเมื่อคุณกากบาทออกไปเมื่อกี้นี้นะฮะ รีซอร์แพ็กตรงนี้มันยังไม่ขึ้นใช่ไหม ให้คุณกดตกลงไปก่อนนะฮะ กดตกลงไปก่อนนะ แล้วรอสักครู่หนึ่งนะฮะแป๊บหนึ่งนะฮะ แล้วคุณกดตกลงไปปุ๊บแล้วคุณมากดมาที่รีซอร์แพ็กนะฮะแล้วมันก็จะขึ้นนะฮะมันจะขึ้นแล้วคุณก็เอามาใส่ได้เลยนะใส่เสร็จปุ๊บก็ มันจะขึ้นเป็นอย่างนี้ขึ้นเป็นอย่างนี้ กดเอามาใส่ ตกลงไปเลยนะ แล้ว texture pack ก็จะขึ้นมานะฮะก็ แค่นี้นะฮะ ก็เป็นง่ายๆอ่ะ ตอนนี้ก็ผมก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับผมแค่มาสอนลง resource pack นะฮะ คือบางคนลงไม่เป็นไงฮะก็ อันนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับก็บ๊ายบายครับ